สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่าน มาพบกับช่องสมจิตรบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ วันนี้ช่องสมจิตรบอนสีก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม เล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มณีล้อมเพชรค่ะมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนี่100 บาทค่ะ สีเลิกงาม สีเลิกงามนี้ก็100 บาทนะคะ ฉัตรทินกร เป็นบอนใบกลมสวยๆค่ะฉัตรทินกร100 บาทค่ะ เศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเงินล้านนี่ก็100 บาทนะคะ กำปั่นทอง กำปั่นทองก็100 บาทค่ะ นี่ลูกเทพจุติค่ะ เป็นบอนใบกลม กระถางละ100 บาทค่ะ ศิลาหุ้มทองแผงค่ะศิลาหุ้มทองแผง กระถางละ100 บาทนะคะ อับสรสวรรค์ค่ะ อับสรสวรรค์กระถางละ80 บาทค่ะอับสรสวรรค์ อุสามณี อุสามณีนี่กระถางละ100 บาทนะคะอุสามณี รักเอ่ย รักเอ่ยนี่ก็กระถางละ100 บาทค่ะ รัตนรุ่งโรจน์ กระถางละ100 บาทนะคะรัตนรุ่งโรจน์ บอนมีชื่อแต่จำชื่อไม่ได้ค่ะ กระถางละ100 บาทค่ะ เป็นบอน ด่างเปอะค่ะ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ค่ะ กระถางละ100นะคะ อันนี้กัดหน้ามาสวยแล้วค่ะ ชายชน ชายชนนี่กระถางละ80 บาทนะคะชายชน กำเนิดทรัพย์ กำเนิดทรัพย์นี่กระถางละ100นะคะกำเนิดทรัพย์ นกน้อยนำโชค นกน้อยนำโชคนี่กระถางละ80 บาทนะคะนกน้อยนำโชค สีเทพารักษ์ สีเทพารักษ์นี่กระถางละ80 บาทนะคะ แสงทองคำ แสงทองคำนี่กระถางละ150 บาทค่ะแสงทองคำ ทองสยาม ทองสยามนี่150 บาทนะคะทองสยาม หยกกำมะหยี่ค่ะ หยกกำมะหยี่ เป็นบอนโชว์กระดูกค่ะ กระดูกดำ เขามีลูกแล้วนะคะ หยกกำมะหยี่ กระถางละ100 บาทค่ะ เรืองพระนารายณ์ เรืองพระนารายณ์นี่กระถางละ80 บาทนะคะเรืองพระนารายณ์ พรหมพิมาน พรหมพิมานนี้ก็80 บาทนะคะพรหมพิมาน รัตนสิน รัตนสินนี้ก็80 บาทค่ะรัตนสิน นารีบุรพา นารีบุรพานี่กระถางละ80 บาทนะคะนารีบุรพา รวยล้นฟ้า กระถางละ100 บาทค่ะ รวยล้นฟ้า นี่นางรากสดค่ะนางรากสด กระถางละ80 บาทค่ะนางรากสดค่ะกระถางละ80 บาท น้ำเมืองนนท์ น้ำเมืองนนท์นี่กระถางละ100 บาทค่ะน้ำเมืองนนท์ จอมทัพ จอมทัพนี้80 บาทค่ะจอมทัพ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองกระถางนี้70 บาทค่ะศิลาหุ้มทอง ราหูอมจันทร์ ราหูอมจันทร์กระถางละ50 บาทค่ะราหูอมจันทร์ ทางนี้ก็จะเป็นทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญกระถางละ100 บาทค่ะ มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีนี่กระถางละ70 บาทนะคะมหาเศรษฐี ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้หน้าม่วงม่วง กระถางละ100 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี กระถางละ80 บาทค่ะเพชรเจ็ดสี นี่ก็จะเป็นหงส์ดรุณค่ะ หงส์ดรุณ150 บาทค่ะหงส์ดรุณ กุมภกัน กุมภกันนี่70 บาทค่ะ งากวนอู งากวนอูก็70 บาทนะคะ นี่เป็นสีบุรีรัมย์ค่ะ สีบุรีรัมย์ กระถางละ100 บาทค่ะ องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันนี่ก็100 บาทนะคะองค์หญิงทอฝัน สาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีก็100 บาทค่ะ นี่ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้นี่80 บาทค่ะ กวนอิม กวนอิม70 บาทค่ะ นพเก้า นพเก้านี่80 บาทค่ะ อสงไขย อสงไขยนี้กระถางละ100นะคะอสงไขย หลวงราชเสน่หา70 บาทค่ะหลวงราชเสน่หา ชมพูทวีป ชมพูทวีปนี่100 บาทค่ะ นี่ศิลาหุ้มทอง80 บาทค่ะ กระถางนี้80 บาท ศิลาหุ้มทอง นี่คือลูกไม้ค่ะ เขามีหัวแล้วนะคะ เขามีลูกแล้วค่ะ ลูกไม้ กระถางละ100 บาทค่ะ วังทอง วังทองนี้ก็100 บาทนะคะ น้ำเมืองนนท์ น้ำเมืองนนท์นี้ก็100 บาทค่ะ น้ำเมืองนนท์ ด่างสวยนะคะ น้ำเมืองนนท์ มีจันทรเทพค่ะ เป็นบอนใบกลม กระถาง100 บาทค่ะ นี่ก็ด่างเปิดมาสวยเลยค่ะ แม่ค้าจำชื่อไม่ได้ กระถางนี้100 บาทค่ะ นี่ไม่มั่นใจว่าเป็นโวเคโนหรือเปล่านะคะ กระถางละ100 บาทค่ะ นี่เมืองสิชน เมืองสิชนนี่100 บาทค่ะ เศรษฐีสุพรรณ80 บาทค่ะ เศรษฐีสุพรรณ ศิลาเพชร ศิลาเพชรนี่100 บาทค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนชื่ออะไร ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0953163695 ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรนี้เช่นกันค่ะ ค่าจัดส่งเหมาเหมาแบบโอน 50 บาท แบบปลายทางเหมาเหมา 70 บาทค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสมจิตบอนสีด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ